วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ในการนี้พระราชทานรางวัลของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่บัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์รวมสี่คนพระราชทานเกียรติบัตรแก่บัณฑิตดีเยี่ยมสาขาแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์รวมสามสิบสี่คนและพระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตและนักศึกษารวมหกคน มูลนิธิจัดพิธีมอบรางวัลและมอบทุนการศึกษาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมให้บัณฑิตเป็นบุคลากรที่มีความรู้มีคุณธรรมมีจรรยาในวิชาชีพมีอัตลักษณ์ตามพระราชปณิธานขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเงินจากผู้สนับสนุนการจัดงานของมูลนิธิแก่ประธานจัดหาทุนมูลนิธิเพื่อนำไปใช้ในกิจการต่อไป จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทยซึ่งมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกจัดขึ้นในหัวข้อคุณภาพชีวิตดีตามวิถีไทย ส่วนที่หนึ่งแสดงพระราชประวัติพระราชปณิธานและพระราชกรณียกิจที่ทรงมีคุณูปการต่อการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย ส่วนที่สองให้ความรู้ด้านสุขภาพเรื่องคลอดปลอดภัยการเสริมสร้างศักยภาพของผู้สูงวัยสุขภาพดีตามวิถีชีวิตส่วนที่สามเป็นการตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เจ็ดร้อยเข็มต่อวันตรวจวัดสายตาคัดกรองโรคเบาหวานให้คำปรึกษาเรื่องการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร ส่วนที่สี่เป็นกิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการการแสดงนาฏศิลป์และการแสดงดนตรีของนักศึกษาแพทย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและกลุ่มศิลปินแพทย์จิตอาสารวมถึงนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการและร่วมกิจกรรมได้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Living Hall ชั้น สาม ศูนย์การค้าสยามพารากอน